ครับวันนี้ผมโอชนะจนนะครับ มาพบมาพูดคุยนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ มีวัตถุมงคลเป็น พระปิดตาปลดหนี้นะครับ ทั้ง เนื้อธรรมดาและก็เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ มาให้ชมนะครับ ซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลอีก หนึ่งรุ่นนะครับ ที่บรรดาศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ย นะครับ นิยมนะครับ เนื่องจากว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เป็น พระที่มีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีการปลุกเสกในองค์พระธาตุพนม แล้วก็ นำมาปลุกเสกหลายวาระด้วยกันนะครับ จำนวนการจัดสร้างในราวๆที่ 4,000 องค์นะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาทั้ง เนื้อแช่น้ำมนต์แล้วก็ไม่แช่นะครับ มาให้ชมนะครับ ซึ่งคลิปสำหรับการนำเสนอพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยผมก็ทำไว้หลายคลิปนะครับ วันนี้ก็เลยจะนำมาให้ชมคร่าวๆนะครับ ทั้งเนื้อแช่น้ำมนต์แล้วก็ไม่แช่นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างทั้งหมดในราวๆ 4,000 กว่าองค์นะครับ มี เนื้อเดียวนะครับ ก็คือเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับ แต่ในการปลูกเสกเนี่ยได้แยกเอาอีก 800 องค์นะครับ ไปแช่น้ำมนต์ไว้ 9 วัน 9 คืนนะครับ มวลสารนะครับ ถ้าใช้กล้องส่องจะเห็นมวลสารขาวๆนะครับ เป็นเม็ด พุทธคุณนะครับ มวลสารพุทธคุณขาวๆเนี่ยกระจายทั่วองค์เลยนะครับ แม้กระทั่งองค์แช่น้ำมนต์นะครับ เวลาแช่แล้ววันนะเนี่ยก็จะขึ้นสีขาว บางองค์ก็จะมีรุ้งนะครับ ถ้าโดนแดดนี่ก็จะ เห็นรุ้งได้ชัดเจนนะครับ ถึงขนาดจะเป็นสีขาวสักเท่าไหร่ ก็ยังเห็นเม็ดมวลสารนะครับ กระจายทั่วองค์เลยนะครับ เม็ดใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ วัตถุมงคลนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนี่ย นะครับ เด่นทั้งด้านโชคลาภนะครับ แล้วก็ทำมาค้าขายเป็นอย่างยิ่ง นะครับศิษยานุศิษย์จึงให้ความ นิยมนะครับ ด้านหลังนะครับ ลงเป็น ยัน นะครับ พระคาถาคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน เป็นอักขระยันในชุดเดียวกัน ที่ลงหลังเหรียญเหนือดวงอันโด่งดังนั่นเอง นะครับ ด้านบนนะครับลงไว้ว่าปลดหนี้ นะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ บางคนนะครับสอบถามมาว่าทำไม แช่น้ำมนต์แล้วจะต้องดูที่ผิวรุ้งนะครับ ผมสันนิษฐานว่าผิวรุ้งเนี่ย น่าจะเกิดจากน้ำมนต์นะครับ ในการทำน้ำมนต์นะครับ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ บางครูบาอาจารย์ก็จะใส่น้ำอบน้ำปรุงลงไปนะครับ บางท่านก็จะมีน้ำหอมใส่ลงไปนะครับ ในส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์หรือว่ามีน้ำมันนะครับ ผสมอยู่นะครับ เมื่อนำไปผสมกับน้ำนะครับ น้ำมันก็จะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยหนักกว่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ บางมวลสารเนี่ยก็จะมีความมัน แต่ถ้าเป็นโดยลักษณะของพระผงเนี่ย ก็จะมีการทาน้ำมันบริเวณแม่พิมพ์นะครับ เพื่อให้มวลสารเนี่ยไม่ติดแม่พิมพ์ ให้มวลสารเนี่ยนะครับ เวลาปั๊มเนี่ยมีความคมชัด แล้วก็มีความมันวาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำมันติดอยู่แล้วนะครับ ในวัตถุมงคลนะครับ สังเกตดูนะครับ ในเนื้อที่ไม่แช่น้ำมนต์เนี่ยก็จะมีความมันอยู่แล้วนะครับ เมื่อนำไปแช่น้ำมนต์ทั้ง 800 องค์ น้ำมันที่ติดอยู่บริเวณองค์พระเนี่ย ก็จะโดนน้ำนะครับ น้ำมันก็จะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ เวลานำพระลงแช่เยอะๆนะครับ น้ำมันที่อยู่ในองค์พระแล้วก็อยู่ในน้ำมนต์เนี่ยนะครับ ก็จะสะสมกันนะครับ จากองค์พระเนี่ยครับ บางองค์ละนิดองค์ละหน่อยนะครับ ทั้ง 800 องค์เนี่ยก็จะเยอะนะครับ คราวนี้ก็จะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ บางครั้งตอนที่เรามองเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ มองไม่ชัดนะครับ แต่ก็จะมีน้ำมัน เวลาวางก็จะวางทับซ้อนกัน ทับซ้อนกันเยอะๆนะครับ ในลักษณะของพระผงนะครับ อย่างสมมติเราวางทับซ้อนกันเยอะๆแบบนี้นะครับ ในบาตรน้ำมนต์ บางองค์ก็จะอยู่ก้นบาตร บางองค์ก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ซึ่งองค์ที่อยู่บริเวณด้านบนเนี่ย น้ำมันที่ลอยอยู่ผิวน้ำเนี่ยก็จะจับได้ง่ายนะครับ องค์นั้นเนี่ยถึงจะมีความมันแล้วก็มีผิวรุ้งนะครับ ส่วนองค์ที่อยู่ด้านล่าง ล่างสุด แถมยังได้รับการนะครับ ทับจากองค์อื่นแบบนี้นะ น้ำมันก็จะติดค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็จะมีความมันวาวอยู่ในองค์ของพระอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรุ้งเยอะรุ้งน้อยเนี่ย ผมว่าไม่ใช่สลักสำคัญนะครับ สำหรับแช่น้ำมนต์จะมีผิวรุ้งเยอะหรือผิวรุ้งไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนนะครับ ลักษณะที่มีผิวรุ้งจับอยู่ตามองค์พระนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะครับ น่าจะเกิดจากลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับราคาค่างวดก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าแช่น้ำมนต์เนี่ยมีเพียง 800 องค์ เนื้อปกติเนื้อธรรมดาเนี่ยมีทั้งหมด 4,000 นะครับ ราคาค่างวดทั้งสององค์นี้ก็จะแตกต่างกันครึ่งต่อครึ่งกันเลยนะครับ องค์นี้ก็จะอยู่ในหลักร้อยกลางๆนะครับ 400 ถึง 700-800 นะครับ ตามความสวยงาม ถ้าเป็นแช่น้ำมนต์เนี่ยก็จะพันต้นๆนะครับ ผมเห็นบางท่านนะครับขายจนถึงหลักพันกลางๆกันเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือได้รับการจารจากองค์หลวงปู่ นะครับ ด้วยปากกาเคมีสีทองนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพูดถึงวัตถุมงคลรุ่น พระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ